สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า เช้ามืด เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับ ที่ไร่ภูสวรรค์ วันนี้จะพามาชม ผลงานความคืบหน้าของระบบปักแก๊สชีวภาพจากมูลสัตว์ที่เราเลี้ยงในไร่ของเรานะครับ ที่มาต้องมาถ่ายทำตอนเช้าเนี่ย ตอนที่ยังมืดอยู่เพราะว่า จะได้เห็นแสงไฟง่ายๆนะครับ อ่า อันนี้เป็น ระบบท่อจ่ายแก๊สนะครับ ที่ออกมา ท่อเส้นนี้ที่ออกมาเนี่ยนะครับ ออกมาจาก ถังหมักใบนี้นะครับ แล้วก็ถังหมักใบนู้นอีกใบหนึ่ง เชื่อมต่อพ่วงถึงกัน ส่วนอันนี้นี่เป็นบ่อที่รวบรวมมูลสัตว์ที่เราล้างมาจาก นี่นะครับ ล้างมาจากห้องเลี้ยงของเรานะครับ อันนี้เลี้ยงไก่ไว้ ส่วนอันนี้เลี้ยงเป็ดนะครับ ล้าวเป็ดนะครับ เวลาที่เราล้างทำความสะอาด ทั้งพื้นทั้งอ่างน้ำเนี่ยนะครับ ทั้งหมดพวกนี้นะครับ ก็จะไหลลง มาตามท่อแล้วก็เข้าสู่บ่อนี้นะครับ อันนี้ก็กลายเป็นคล้ายๆเป็นบ่อพักกับบ่อรวบรวม จากนั้นเนี่ยจากบ่อนี้นะครับ ก็จะถูกไหลไปหมักในบ่อนู้น ครับ <coughs> อ่า คราวนี้มาดูท่อ ท่อที่ออกจากถังหมักก็คือตรงนี้นะครับ ออกมาต่อมา มีวาล์ว วาล์วตัวนี้เนี่ยจะเปิดเอาไว้นะครับ ส่วน บริเวณนี้นะครับจะเป็นตัว ดักน้ำนะครับ กรณีถ้าเกิดว่า แก๊ส ที่ไหลมาตามท่อมีน้ำมาด้วยนะครับ น้ำก็จะถูกดักไว้บริเวณส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆทิ้งไปในขณะเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ก็ทำชั่วคราวไว้ จะมี ระดับน้ำซึ่งสามารถดูเรื่องของแรงดันของแก๊สภายในถังได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแรงดันต่างกันมากเนี่ย ระดับน้ำตัวนี้ก็จะถูกดันขึ้นไปให้ ให้มีผลต่างกัน อันนี้เป็นวาล์วสำหรับนำไปใช้นะครับ ณ ณ ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการทดลองอยู่นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า แก๊สเนี่ยมันเพิ่งเริ่มเป็นหลังจากหมักมาแล้วประมาณ ประมาณสักสี่เดือนได้มั้งครับเนี่ย หมักจากระบบธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้สารใส่สารตั้งต้นใดๆนะครับ ค่อยๆล้างมูลสัตว์ต่างๆของเราเนี่ยทุกวันทุกวันสะสมไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งแก๊สมันก็เกิดขึ้นเอง อ่ะ คราวนี้เราจะมาลองทดสอบนะครับ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันเพิ่งเริ่มเป็นนะครับ ไฟยังไม่แรงมาก อ่า นี้เราเปิดวาล์วนะครับ แล้วก็คราวนี้แก๊สออกมาละ แรงดันอาจจะยังน้อยสักนิดนึง จะลองจุดให้ดูนะครับ อ่ะ ถ้ามองตอนกลางวันนะครับ ไฟอันนี้นะครับ จะมองไม่เห็นเลย เพราะว่าไฟที่เกิดจากแก๊สหมักพวกนี้ เขาจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ แต่ว่าไฟแรงอยู่ นี่นะครับ ผลงานที่ตอนแรกนะครับ เออ ท้อแท้แล้วว่าหมักมานานเหลือเกิน ทำไมไม่เป็นสักที เห็นขนาดที่คนอื่นเขาบอก เขาหมักเขาใช้เวลาแค่เจ็ดวันหรือสองอาทิตย์เท่านั้นเองของเขาก็เป็นละ ส่วนของเรา เอ๊ะ ทำไมมันสี่เดือนก็แล้ว อะไรก็แล้ว เราก็เลยท้อไปพักหนึ่ง จนกระทั่ง อ้าว ทิ้งปล่อยไว้ลืมๆไปนานๆ ปรากฏว่ามาทดสอบนะครับ ไฟติด ทำให้มีความภาคภูมิใจขึ้นมาว่า เออ เราก็ทำอะไรก็สำเร็จได้นะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของความตั้งมั่นและตั้งใจจริง แล้วก็ไม่ย่อท้อนะครับ ว่าถ้าเราลงทุนหรือลงมือทำอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้เสียหลายเลย <coughs> ถึงจะช้าจะนานหน่อย ก็ต้องคอยดูต่อไปแล้วครับว่าถ้าเกิดว่าการหมักเข้าสู่ เอ่อ ระบบที่สมบูรณ์เต็มที่ของเขาโดยธรรมชาติแล้วนะครับ ไฟจะแรงขนาดไหนนะครับ เมื่อถึงตอนนั้นเนี่ย เราจะค่อยมาทำวิดีโอสาธิตกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะทำดูก็ลองทำได้เลยนะครับ แล้วก็ลองสอบถามเข้ามาในเรื่องของวิธีการและขั้นตอนการทำนะครับ ว่าทำยังไง ขอบอกว่าภูมิใจมากนะครับ ในสิ่งผลงานที่ทำ แม้ว่าจะเพิ่งสำเร็จแค่เพียงเริ่มต้น ไอเดียที่คิดเอาไว้มันก็สามารถที่จะต่อยอดได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ ไอเดียทีนี้หมายถึงว่าระบบที่ถูกวางไว้สำหรับ เอ่อ ฟาร์มที่ไร่แห่งนี้นะครับ สิ่งต่างๆจะต้องไม่ถูกทำให้เสียคุณค่าไป แม้กระทั่งมูลสัตว์มูล เอ่อ มูลสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยก็จะต้องเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ เป็นการลงทุนที่ครั้งเดียวได้ผลประโยชน์ยาวนาน แล้วก็ สามารถที่จะต่อยอดไปให้คนอื่นได้เรียนรู้ แล้วก็นำไปใช้ <coughs> อะไรที่เราทำงานทำขึ้นมาแล้วมันสำเร็จได้ด้วยมือของเราเองเนี่ยเราก็จะภูมิใจ ครับ ยังไงก็ต้อง คอยติดตามกันครั้งหน้านะครับว่า จะมีอะไรเพิ่มเติม วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับ